กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งจะนำท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อครับกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลความเดิมจากตอนที่แล้วพระยะโฮวาก็ให้โมเสสบอกอาโรนให้จุดตะเกียงทั้ง7ดวงโดยให้แสงสว่างส่องไปทางด้านหน้าของเชิงตะเกียงแล้วก็ให้เลือกคนเลวีจากชาวอิสราเอลเพื่อชำระพวกเขาให้สะอาดให้ประพรมน้ำชำระบาปโกนขนตามตัวออกให้หมดซักเสื้อผ้าและชำระตัวเองให้สะอาดคนเลวีก็จะถูกแยกออกจากชาวอิสราเอลเพื่อที่จะเป็นคนของพระเจ้าคนเลวีเหล่านี้จะเป็นตัวแทนลูกชายคนโตของชาวอิสราเอลพวกเขาจะถูกกันเอาไว้เพื่อทำงานรับใช้ที่เต็นท์เข้าเฝ้าแทนผู้ชายชาวอิสราเอลช่วยในงานไถ่บาปให้ชาวอิสราเอลโดยให้เลือกผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่25 ปีขึ้นไปและเมื่อเขาอายุครบ50 ปีก็จะเกษียณอายุไม่ต้องทำงานอีกนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลว่าในวิดีโอนี้จะมีเรื่องราวดำเนินไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ กันดารวิถีบทที่ 9 พระยะโฮวาพูดกับโมเสสในที่กันดารซีนายในเดือนหนึ่งปีที่2นับจากพวกเขาออกมาจากอียิปต์ว่า
ชาวอิสราเอลจะต้องฉลองปัสกา ตามเวลาที่กำหนดไว้ สำหรับเทศกาลนั้น เวลากำหนดที่จะต้องฉลองคือในตอนพลบค่ำของวันที่ 14 เดือนนี้พวกเจ้าจะต้องฉลองปัสกา ตามข้อกำหนดและตามขั้นตอนทั้งหมดของเทศกาลนั้น
โมเสสบอกชาวอิสราเอลให้ฉลองปัสกาพวกเขาจึงฉลองปัสกาในที่กันดารซีนายในตอนพลบค่ำของวันที่ 14 เดือนหนึ่งชาวอิสราเอลได้ทำทุกอย่างตามที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสแต่มีบางคนที่ไม่สะอาดในสายตาพระเจ้าเพราะไปสัมผัสคนตายพวกเขาจึงไม่สามารถฉลองปัสกาในวันนั้นได้พวกเขาก็ไปหาโมเสสกับอาโรนในวันนั้นและถามโมเสสว่า
ถึงแม้พวกเราไม่สะอาดเพราะไปสัมผัสคนตายแต่ขอเราถวายเครื่องบูชาให้พระยะโฮวาตามเวลาที่กำหนดไว้พร้อมกับชาวอิสราเอลได้ไหม
โมเสสก็ตอบพวกเขาว่า
ขออยู่ที่นี่ก่อนผมจะดูว่าพระยะโฮวาจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
พระยะโฮวาพูดกับโมเสสว่า
ให้บอกชาวอิสราเอลอย่างนี้ถึงแม้พวกเจ้าหรือลูกหลานของพวกเจ้าคนไหน ไม่สะอาดเพราะไปสัมผัสคนตายหรือกำลังเดินทางไกล ก็ต้องฉลองปัสกาให้พระยะโฮวา ให้พวกเขาฉลองปัสกาในตอนพลบค่ำของวันที่14เดือน2โดยกินเนื้อสัตว์ปัสกา กับขนมปังไม่ใส่เชื้อและผักที่มีรสขม อย่าเหลือส่วนไหนของสัตว์นั้น ไว้จนถึงตอนเช้า และอย่าหักกระดูกสัตว์ปัสกา ให้พวกเขาฉลองตามข้อกำหนดทุกอย่างสำหรับปัสกา ส่วนคนที่สะอาดหรือคนที่ไม่ได้เดินทางไปไหนไกล แต่ละเลยไม่ฉลองปัสกา จะต้องถูกประหารชีวิตเพราะเขาไม่ได้ฆ่าสัตว์ปัสกา ถวายพระยะโฮวา ตามเวลาที่กำหนดสำหรับเทศกาลนั้น เขาจะต้องถูกลงโทษเพราะความผิดนั้น และถ้าเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในแผ่นดินของเจ้าเขาก็ต้องฉลองปัสกา ให้พระยะโฮวาเหมือนกันเขาจะต้องทำตามข้อกำหนดสำหรับปัสกา และทำตามขั้นตอนต่างๆของเทศกาลนั้น พวกเจ้าต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดเดียวกัน
ในวันที่ตั้งเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนั้น คือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เก็บหีบสัญญา เมฆได้ลอยปกคลุมอยู่เหนือเต็นท์และในตอนกลางคืนก็เห็นเป็นไฟอยู่เหนือเต็นท์จนถึงตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้เสมอคือตอนกลางวันจะมีเมฆลอยปกคลุมอยู่เหนือเต็นท์และตอนกลางคืนจะเห็นเป็นไฟเมื่อไหร่ก็ตามที่เมฆซึ่งอยู่เหนือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์ลอยขึ้นไปชาวอิสราเอลจะออกเดินทางทันทีและถ้าเมฆหยุดอยู่ที่ไหนชาวอิสราเอลก็จะตั้งค่ายพักที่นั่นชาวอิสราเอลจะออกเดินทางตามคำสั่งของพระยะโฮวาและตั้งค่ายพักตามคำสั่งพระยะโฮวาเมฆหยุดอยู่เหนือเต็นท์นานแค่ไหนพวกเขาก็จะตั้งค่ายพักอยู่นานแค่นั้นเมื่อเมฆลอยนิ่งอยู่เหนือเต็นท์นานหลายวันชาวอิสราเอลก็จะทำตามที่พระยะโฮวาสั่งคือไม่เดินทางไปไหนบางครั้งเมฆลอยอยู่เหนือเต็นท์ไม่กี่วันพวกเขาก็จะตั้งค่ายพักตามคำสั่งของพระยะโฮวาและจะออกเดินทางตามคำสั่งของพระยะโฮวาบางครั้งเมฆก็ลอยนิ่งอยู่ในตอนเย็นแล้วลอยขึ้นไปในตอนเช้าเมื่อเมฆลอยขึ้นไปในตอนเช้าพวกเขาก็จะออกเดินทางไม่ว่าเมฆนั้น จะลอยขึ้นไปในตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน พวกเขาก็จะออกเดินทาง ไม่ว่าเมฆจะลอยนิ่งอยู่เหนือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์2 วันหรือ1 เดือนหรือนานกว่านั้น ชาวอิสราเอลก็จะตั้งค่ายพักอยู่ที่นั่นไม่ไปไหน แต่ถ้าเมฆลอยขึ้น พวกเขาก็จะออกเดินทาง พวกเขาจะตั้งค่ายพักตามคำสั่งของพระยะโฮวาและออกเดินทางตามคำสั่งของพระยะโฮวา พวกเขาเชื่อฟังพระยะโฮวา ตามที่พระยะโฮ วา สั่งผ่านทางโมเสส มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ โมเสสก็ได้บอกให้ชาวอิสราเอลฉลองปัสกาในตอนพลบค่ำของวันที่ 14 เดือน 1 ตามที่พระยะโฮวาสั่ง ชาวอิสราเอลทุกคนก็ทำตามนั้น รวมทั้งคนที่ไม่สะอาด คนที่กำลังเดินทางไกล หรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่อยู่ในแผ่นดินก็ต้องฉลองปัสกาด้วย ในวันที่เขาตั้งเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์เสร็จ เมฆก็ได้ลอยปกคลุมอยู่เหนือเต็นท์ พวกเขาก็จะสังเกตดูเมฆเป็นสัญลักษณ์ หากเมฆลอยสูงขึ้นไป พวกเขาก็จะรื้อถอนและออกเดินทาง แต่หากเมฆหยุดนิ่งอยู่กับที่ พวกเขาก็จะหยุดตั้งค่ายพักที่นั่น ไม่ออกเดินทางไปไหน ซึ่งบางครั้งเมฆก็จะหยุดอยู่กับที่หลายวัน แต่บางครั้งเมฆก็จะลอยอยู่เหนือเต็นท์ไม่กี่วัน พวกเขาก็จะตั้งค่ายพักและออกเดินทางตามคำสั่งของพระยะโฮวา ไม่ว่าเมฆนั้นจะลอยนิ่งอยู่เหนือเต็นท์ศักดิ์สิทธิ์2 วันหรือ1 เดือน หรือนานกว่านั้น ชาวอิสราเอลก็จะดูจากสัญลักษณ์นี้ตั้งค่ายอยู่ตามนั้นไม่ไปไหนจนกว่าเมฆจะลอยขึ้นนะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระเจ้าโปรดประทานพ รแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้และไม่จน มีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุขตลอดไป วิดีโอนี้ต้องจากกันแล้ว ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ จะนำท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อครับ กับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิล ความเดิมจากตอนที่แล้ว พระยะโฮวาก็ให้โมเสสบอกอาโรนให้จุดตะเกียงทั้งเจ็ดดวง โดยให้แสงส่องสว่างไปทางเชิง โดยให้แสงสว่างส่องไปทางด้านหน้าของเชิงตะเกียง แล้วก็ให้เลือกคนเลวีจากชาวอิสราเอล เพื่อชำระพวกเขาให้สะอาด ให้ประพรมน้ำชำระบาป พวกเขาจะถูกกันเอาไว้เพื่อทำงานรับใช้ที่เต็นท์เข้าเฝ้าแทนผู้ชายชาวอิสราเอล ช่วยในงานไถ่บาปให้ชาวอิสราเอล โดยให้เลือกผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 25 โดยให้เลือกผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป และเมื่อเขาอายุครบ 50 ปี ก็จะเกษียณอายุไม่ต้องทำงานอีก แต่ถ้าเมฆลอยขึ้น พวกเขาก็จะออกเดินทาง พวกเขาจะตั้งค่ายพักตามคำสั่งที่พระยะ ตามคำสั่งของพระยะโฮวา และออกเดินทางตามคำสั่งของพระยะโฮ ตามคำสั่งของพระ ตามคำสั่งของพระยะโฮวา พวกเขาเชื่อฟัง โมเสสก็ได้บอกให้ชาวอิสราเอลฉลองปัสกาในตอนพลบค่ำ ฉลองปัสกาในตอนพลบค่ำ ฉลองปัสกาในตอนพลบค่ำของวันที่ 14 เดือน 1 ตามที่พระยะโฮวาสั่ง ชาวอิสราเอลทุกคนก็จึงฉลองตามที่นั้น ชาวอิสราเอลทุกคนก็ทำตามนั้น รวมทั้งคนที่ไม่สะอาด คนที่เดินทางไกล รวมทั้งคนที่ไม่สะอาด คนที่กำลังเดินทางไกล
Okay. Yeah.